สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ สามเหลี่ยมนะคะ เพื่อหาจังหวะในการที่จะ เข้า sell หรือว่าเข้า buy นะคะ หรือเข้าซื้อเข้าขายนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง สามเหลี่ยมตัวแรกนะคะ ก็คือ Ascending Triangle นะคะ หรือที่เรียกว่ารูปแบบของสามเหลี่ยมขาขึ้นนะคะ ถ้าเราเห็น pattern แบบนี้นะคะ ก็คือเตรียมที่จะออกออเดอร์ buy นะคะ ออกออเดอร์ buy ลักษณะก็คือกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะเกิดการปรับฐานราคาชั่วคราวก่อนที่จะวิ่งไปตาม แนวโน้มหรือเทรนด์ อันเดิมนะคะ ถ้าเราดูจากกราฟที่เห็นเนี่ย เราก็พอจะอนุมานได้ในเบื้องต้นแล้วนะคะว่า กราฟวิ่งมาในลักษณะของเทรนด์ขาขึ้นนะคะ ทีนี้ปรากฏว่า มันจะทำ ลักษณะ กราฟมันจะไม่เป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะคะ มันจะมีการขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง แต่เมื่อเราตี เทรนในลักษณะของ ภาพรวมใหญ่นะคะ ตามเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีลักษณะของภาพรวมของกราฟเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อเข้าไป เปิดออเดอร์ buy นะคะ ตรงแถวเส้นสีแดง เป็นยังไงคะ เราก็ต้องรับความเสี่ยงในการที่ กราฟเนี่ยมันลงมาพักฐานที่ตรงเส้นสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะเข้าใจไปว่า อ๋อ ตัวเองเนี่ย เข้าออเดอร์ ไม่ถูกกับเทรนด์นะคะ ถ้าในกรณีที่มือใหม่นะคะ อาจจะงง นะคะ หรือเปิดหลอตใหญ่ นะคะ อันนี้ก็จะเกิดการสูญเสียได้นะคะ บางคนก็จะแบบว่ามันก็เทรนขาขึ้น ทำไมเรา buy แล้วไม่ได้กำไร ทำไม buy แล้วถึงไปชน stop loss ตลอด เกือบทุกออเดอร์นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เห็นสามเหลี่ยมเส้นสีดำใช่ไหมคะ เส้นกราฟสีดำที่มันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะคะ ไปชนสีแดงเรา buy ใช่ไหมคะ ตั้ง stop loss ที่สีน้ำเงิน แน่นอนว่าเราย่อม เสียหลายออเดอร์ติดติดกันจนกระทั่งท้อนะคะ แต่ถ้าเรามองดูภาพรวมเราจะเห็นว่า โอเค นี่มันเป็นเทรนขาขึ้น เราเตรียม buy นะ แต่เราจะ เปิดออเดอร์ buy ที่ตรงไหนนะคะ ก็มาดูตรง คำว่า breakout นะคะ คำว่า breakout ก็คือ นี่แหละค่ะ จุดที่เตรียม นะคะ จุดที่เราเตรียม buy นะคะ คือจุดตรง breakout ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเห็นว่าราคาทำการ break out ก็คือมันทะลุเส้นสีแดงที่เราตีเทรนไว้นะคะ แล้วเราควรที่จะเข้า buy เลยไหม ไม่ค่ะ โดยปกติเราต้องรอนะคะ ให้มันย่อหรือมัน pull back กราฟมัน pull back กลับมานะคะ รอให้ราคาย่อมาแตะเส้นแดงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราถึงจะเปิด order buy นะคะ คราวนี้เราก็ follow ไปตามเทรนเลยนะคะ ปล่อยให้ราคามันไหลหรือปล่อยให้กำไรเนี่ยมันไหลไปตามเทรนนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกๆท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อธิบายเกี่ยวกับสามเหลี่ยม Ascending Triangle นะคะ หรือว่ารูปแบบของสามเหลี่ยมขาขึ้น ให้เตรียมเข้า Order Buy นะคะ เมื่อเราตีเทรนแล้วนะคะมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ให้รอราคา Break Out รอราคา Break Out เสร็จ รอราคาย่อลงมาแล้วจึงเข้า Order Buy นะคะ แล้วพบกับคุณป้านักลงทุน by Thanika Channel ได้ใหม่นะคะ ทางช่องทาง YouTube และเพจ คุณป้านักลงทุนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ